หนังสือธรรมะกว่าจะถึงกระแสธรรมนี้ แม้จะพยายามใช้คำที่ง่ายที่สุด ก็ยังมีบางคนบอกว่ายาก ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางธรรมของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน คนที่พื้นฐานทางธรรมไม่ดี อ่านก็จะเหมือนยาก คนที่พื้นฐานทางธรรมดี อ่านก็จะเหมือนง่าย แต่สำหรับคนที่บอกว่ายาก เมื่ออ่านเนืองๆ นำไปปฏิบัติเนืองๆ มันก็จะง่ายไปเองโดยอัตโนมัติ เรื่องธรรมะกับโลกมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือคิดง่าย พูดง่าย เขียนง่าย แต่พอลงมือทำจริงมันยาก ไม่ง่ายดังที่คิด ที่เขียน ที่พูด เราจึงมีนักคิด นักพูด นักเขียนธรรมะอยู่มากมาย แต่นักธรรม นักพูด นักเขียนที่ออกมาจากใจจริงๆนั้นหาได้ยากมาก บางคนบอกเวลามันสั้นไป ยาวไป น้อยไป มากไป จริงๆเวลามันพอดีของมันแล้ว มันทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ถูกต้องที่สุดแล้ว ที่มันสั้นมันยาว ก็เพราะเราไปนับมันเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ไปนับมันในวงเล็บ อยู่กับปัจจุบัน เวลาจะสั้นจะยาว ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เห็นกาย เห็นรูป เห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด เหมือนเห็นเงาในกระจกได้เมื่อใด ในวงเล็บไม่มีอยู่จริง ใจก็จะพ้นทุกข์ได้เมื่อนั้น พระอริยบุคคลกับปุถุชนต่างกันตรงที่ใจเท่านั้นเอง ปุถุชนยังไม่พบใจ หลงเอาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นใจ ส่วนพระอริยบุคคลจะพบใจ พบธรรม แยกใจออกจากอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดได้ จะเห็นว่าใจก็ใจ อารมณ์ก็สักแต่อารมณ์ เมื่อผู้ปฏิบัติปฏิบัติมาถึงตรงนี้ จะกราบหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา ด้วยความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตลอดอนันตกาล มีคนกล่าวว่าอาชีพผู้พิพากษาคือการชี้กรรม แต่ถ้าชี้กรรมผิดกล่าวคือชี้ผิดเป็นถูก ชี้ถูกเป็นผิด กรรมนั้นก็จะย้อนกลับมาเล่นงานผู้ที่ชี้อย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนจะย้อนเบาย้อนหนักก็ขึ้นอยู่กับเจตนาการวางใจในขณะที่ชี้นั่นเอง เรื่องธรรมะนี้รวมยอดลงมาอยู่ที่ความเห็น ถ้าเห็นผิดมันก็ยึด ถ้าเห็นชอบเห็นถูกมันก็ปล่อยก็วางของมันเอง เห็นอย่างไรเรียกว่าเห็นชอบ ก็เห็นรูปนามขันธ์ห้าอารมณ์ ว่าไม่ใช่เราของเราไงเล่า ถ้าเราแยกความรู้สึกนึกคิดออกจากมือหรือร่างกายได้ เห็นความรู้สึกนึกคิดเป็นคนละอันกับมือกับร่างกาย เราก็จะเห็นว่าตายแล้วไม่สูญ ชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง เพราะเวลาตาย มือหรือร่างกายเท่านั้นที่ตายที่ถูกเผา แต่ความรู้สึกนึกคิดไม่ได้ตายหรือถูกเผาไปด้วย ผู้มีปัญญาเมื่อเห็นความจริงอย่างนี้แล้ว จึงไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิต ถ้ามีคนถามว่าตายแล้วสูญไหม ก็จะถามกลับว่า เคยนอนหลับแล้วฝันไหม กายที่หลับก็เหมือนร่างที่ตาย ส่วนที่ฝันมันก็คือจิตนั่นเอง จิตปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตน เป็นฝันต่างๆนานา กายที่หลับยังตื่นได้ แต่กายที่ตายตื่นไม่ได้ ชีวิตหลังความตายก็เหมือนฝัน ส่วนจะฝันดีฝันร้าย ก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไว้ขณะมีชีวิตอยู่ ฝันร้ายขณะมีชีวิตอยู่ก็แค่ชั่วข้ามคืน แต่ฝันร้ายขณะไม่มีชีวิตอยู่ บางทีก็เป็นพันเป็นหมื่นปี ทั้งรุนแรงหนักหนาสาหัสกว่าหลายล้านเท่าทวีคูณทีเดียว เรื่องขันธ์ห้าเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ชาวพุทธคนใดไม่รู้เรื่องขันธ์ห้า รู้แต่เรื่องถือศีล ทำบุญ เรี่ยไรให้ทาน สร้างวัดสร้างวัตถุ เรากล่าวว่าคนนั้นไม่ใช่ชาวพุทธ เพราะเรื่องถือศีล ทำบุญ เรี่ยไรให้ทาน สร้างวัดสร้างวัตถุ ศาสนาอื่นก็สอนให้ทำเช่นกัน แต่เรื่องขันธ์ห้านี้ จะมีแต่เฉพาะศาสนาพุทธเท่านั้นที่สอน ผู้ใดรู้เรื่องขันธ์ห้า เห็นแจ้งในขันธ์ห้า ผู้นั้นจะถึงซึ่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ปุถุชนจะมีความสุขกับความคิด อริยบุคคลจะมีความสุขกับการหยุดคิด เมื่อใดที่คิดอยู่ เมื่อนั้นก็จะยังท่องเที่ยวอยู่ เมื่อใดที่หยุดคิดได้ เมื่อนั้นก็จะหยุดท่องเที่ยวเสียได้ ความข้อนี้ปุถุชนอ่านแล้วก็จะงุนงงสงสัย แต่อริยบุคคลชั้นโสดาบันขึ้นไปอ่านแล้ว ก็จะกระจ่างแจ้งหมดสงสัยโดยไม่ต้องคิด ปุถุชนไม่เคยหยุดคิด อริยบุคคลจะคิดขณะที่หยุดคิด วันใดที่ปุถุชนหยุดคิดได้ วันนั้นปุถุชนจะกลายเป็นอริยบุคคลขึ้นมา และจะแทงตลอดในคำสอนของหลวงปู่ดูลที่ว่า คิดเท่าไรก็ไม่รู้ จะรู้เมื่อหยุดคิด โลกนี้ ย่อมแปรปรวนอยู่เป็นนิจ คนก็แปรปรวน อารมณ์คนยิ่งแปรปรวนใหญ่ จิตของพระอริยเจ้าเท่านั้น ที่ไม่แปรปรวนไปตามโลก ตามคน ตามอารมณ์คน จิตของพระอริยเจ้าย่อมตั้งมั่นอยู่ท่ามกลางความแปรปรวนของสิ่งทั้งปวง มีศิษย์ถามว่า คิดขณะที่หยุดคิดเป็นสภาวะเช่นไร ตอบว่า บอกไม่ถูก รู้แต่ว่าทำได้ เพราะเป็นอยู่ คิดขณะที่หยุดคิด หรือหยุดคิดในขณะที่คิด จะมีสภาวะเหมือนน้ำไหลนิ่ง ที่ไหลคือคิด ที่นิ่งคือจิต คิดคือสังขาร หยุดคิดคือจิตที่ตั้งมั่น จิตกับคิดแยกจากกัน จิตแยกจากสังขาร จิตคิดคือจิตปรุงแต่ง หยุดคิดคือจิตที่หยุดปรุงแต่ง จะปรุงแต่งในขณะที่ไม่ปรุงแต่ง มันจะสงบอยู่ท่ามกลางความคิด ตรงที่สงบคือหยุดคิด ที่ไม่สงบคือคิด ม้าหมุนคือคิด แกนที่ไม่หมุนตามคือจิต เป็นภาวะที่อัศจรรย์มากนะ ดังที่หลวงปู่ชาเรียกว่าน้ำไหลนิ่งนั่นเอง คำว่าเตสังวูปสโมสุโข ซึ่งแปลว่า ความเข้าไปสงบระงับเสียได้ซึ่งสังขาร เป็นสุขอย่างยิ่ง เรามักจะได้ยินเสมอเมื่อไปงานศพ พระจะสวดเมื่อเจ้าภาพทำบังสกุลให้กับคนตาย แต่ทั้งพระที่สวดและคนที่ฟัง น้อยคนนักที่จะเข้าถึงความหมายที่แท้จริงของบทสวดอันนี้ นอกจากคนที่หยุดคิดได้แล้วเท่านั้น พุทธศาสนาสอนให้สงบ อยู่ท่ามกลางความไม่สงบ ไม่ได้สอนให้หนีความไม่สงบ ไปอยู่กับความสงบ สอนให้อยู่กับความจริง ท่ามกลางความไม่จริง ไม่ได้สอนให้หนีความจริง ไปอยู่กับความไม่จริง เมื่อจิตถึงโลกุตระ คือจิตข้ามโคตรจากปุถุชนไปสู่อริยบุคคล เรื่องศีล เรื่องธรรม มันก็เป็นของมันเองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องคอยถือคอยสมาทานแต่อย่างใดเลย เงาในกระจกไม่มีอยู่จริงฉันใด อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ในใจ ก็ไม่มีอยู่จริงฉันนั้น เราต่างถูกมันหลอกให้วิ่งตาม จึงสร้างภพ สร้างชาติ เกิด แก่ เจ็บตาย อยู่ไม่รู้จักจบสิ้น เมื่อมีเหตุร้าย เหตุไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิต คาถาที่พอจะช่วยให้บรรเทาความรู้สึกแย่ๆได้ดีที่สุด ก็คือคำว่า มันเป็นเช่นนั้นเอง มีท่านผู้พิพากษารุ่นเดียวกันบอกว่า เวลาอยู่ใกล้ๆ รู้สึกสบายใจจัง บางท่านก็บอกว่า อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปิติขนลุกตลอด ทำให้นึกถึงหลายคนที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกทำนองเดียวกัน บางคนจิตก็เป็นสมาธิขึ้นมาได้ บางคนเจ็บป่วยไม่สบาย ขณะคุยก็รู้สึกอาการทุเลาลง นั่นเป็นเพราะรับรู้กระแสจิตได้ เหมือนอยู่ใกล้น้ำ ใกล้ไฟ อันไหนมันเยือกเย็น รุ่มร้อนมากกว่ากันเล่า โลกร้อนอยู่ แต่นิพพานนี้เย็น นิพพานจึงแปลอีกอย่างหนึ่งว่า เย็น อย่างถึงกระแสพระนิพพานได้เมื่อใด จะหายสงสัยเมื่อนั้น เป็นธรรมดาที่คนทางโลกจะมุ่งหวังให้คนอื่นมานิยมชมชอบ แต่สำหรับอริยชนแล้ว เสียงชมกับเสียงด่าไม่ได้แตกต่างกันแม้แต่นิด เราล้วนแต่ปรุงแต่งไปเองว่า นั่นคือเสียงชม นั่นคือเสียงด่า จริงๆแล้ว มันก็คือเสียงเดียวกัน เสียงชมก็ดับ เสียงด่าก็ดับ ไม่เหลืออะไรเลย คนโลกก็จะยังคงหลงโง่งมอยู่กับสิ่งที่ดับ แต่อริยชนหาหลงหรือเกี่ยวข้องด้วยไม่ มิจฉาทิฏฐิที่จะทำให้คนเราไปสู่อบายภูมิได้ง่ายที่สุด คือการไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนทั่วไปต่างต้องการกำลังใจ น้อยคนที่จะรู้จักทำใจให้มีกำลัง รู้เท่าทันอารมณ์ หยุดวิ่งตามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดได้เมื่อใด ใจก็มีกำลังขึ้นมาเมื่อนั้น เมื่อใดทำใจให้มีกำลังได้ เรื่องกำลังใจทางโลกก็หมดความหมายลงเมื่อนั้น คนดีในความหมายของคนทางโลก ไม่ได้หมายถึงคนดีหรือสัตบุรุษในทางธรรมเสมอไป แม้เป็นคนไม่เคยเอาเปรียบใครเลยทั้งชีวิต แต่กลับไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องกรรม ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นคนไม่ดีหรือมิจฉาทิฏฐิในทางธรรมอยู่นั่นเอง ความรู้สึกตัวหรือสติในทางธรรมนี้ ผู้ใดพบแล้ว รักษาไว้ให้ได้ตลอด ก็จะเกิดสมาธิขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องนั่งหลับตาเพ่งบริกรรมคำภาวนาอะไรเลย แล้วจะหายสงสัยคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า สติเตสัง นิวารณัง ที่แปลว่า สติเป็นเครื่องกางกั้นนิวรณ์กิเลส ว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อเราเห็นคนรู้จัก หรือเพื่อนในวงการตาย เราก็สลดใจ เห็นว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอน เตือนตนขึ้นมาหน่อยหนึ่งว่า ไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาท แล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไป ต่อเมื่อเราตายขึ้นมาบ้าง คนอื่นก็จะสลดใจในความตายของเรา เห็นว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอน เตือนตนว่าไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาทเหมือนอย่างที่เราเคยเตือนตน แต่เขาอาจโชคดีกว่าเรา ตรงที่เขายังมีโอกาสที่จะเลือกใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทได้อยู่ คำว่าไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาท ไม่ได้หมายถึงขับรถอย่างระมัดระวัง ดูแลเรื่องอาหารการกิน ดูแลสุขภาพ หมั่นออกกำลังกาย ตรวจโรคทุก3 เดือน แต่หมายถึงการเร่งประกอบกรรมดี มีสัมมาทิฏฐิ ถือศีล ทำบุญ ให้ทาน เจริญสติภาวนาต่างหาก แม้จะขับรถดี ดูแลอาหารการกินดี ดูแลสุขภาพดี แต่ศีลยังขาด ดูหมิ่นเรื่องบุญ เรื่องบาป ไม่เร่งทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล ไม่สนใจธรรมะ ปฏิบัติเจริญสติภาวนา ยังคงเที่ยวเตร่สนุกสนานไปวันๆ ก็ยังถือว่าเป็นการใช้ชีวิตอย่างประมาทอยู่นั่นเอง ผู้ใดหลงเอาความรู้ความเข้าใจว่าเป็นญาณ ผู้นั้นยังไม่พบญาณ ในวงเล็บ ยถาภูตญาณทัสสนะ ผู้ใดไม่พบญาณ ผู้นั้นยังไม่พบธรรม ผู้ใดยังไม่พบธรรม ธรรมที่ผู้นั้นแสดงย่อมเป็นธรรมปลอม คำว่าอยู่กับรู้นี้ ใครๆก็พูดได้ แต่คนที่เข้าถึงและอยู่ได้จริง ก็มีแต่พระอริยบุคคลเท่านั้น คำว่าอารมณ์ในทางธรรมหมายถึง ที่อยู่ของใจของปุถุชน และไม่ได้หมายถึงแต่อารมณ์โกรธไม่พอใจ อย่างที่คนโลกโลกทั่วไปเข้าใจกัน แต่หมายถึง รูปและอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดทั้งปวง กายหรือวัตถุ ในวงเล็บ รูปขันธ์ก็เป็นอารมณ์ได้ ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยเฉย พอใจ ไม่พอใจ ในวงเล็บ เวทนาขันธ์ก็เป็นอารมณ์ได้ ความจำโน่นนี่นั่นได้ ในวงเล็บ สัญญาขันธ์ก็เป็นอารมณ์ได้ ความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา ในวงเล็บ สังขารขันธ์ก็เป็นอารมณ์ได้ เมื่อปฏิบัติไปลึกๆจะพบว่า แม้ความรู้สึกทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เรียกว่า วิญญาณขันธ์ก็เป็นอารมณ์ได้ ที่เรามาฝึกปฏิบัติเจริญสติ ก็เพื่อเปลี่ยนที่อยู่ของใจจากอารมณ์ให้มาอยู่กับสติ แล้วสติจะแยกจิต แยกใจออกจากอารมณ์ออกมาให้เห็น พบจิตพบใจก็คือพบธรรม ดวงตาเห็นธรรมเกิดตรงนี้ โสดาปัตติผลเกิดตรงนี้ ส่วนสกทาคามี อนาคามี และอรหัตผล ก็เป็นเรื่องตามมาทีหลังโดยอัตโนมัติ เมื่อพบใจพบธรรมแล้ว จะเห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเป็นเพียงเงาแห่งใจเท่านั้น หาสาระแก่นสารตัวตนอันใดไม่ได้เลย เงาในกระจกไม่มีอยู่จริงฉันใด เงาแห่งใจก็ไม่มีอยู่จริงฉันนั้น เหตุนี้เองหลวงปู่มั่นจึงบอกว่า จะตื่นเงา หลงเงา ตะครุบเงาอยู่ทำไม เมื่อคนทางโลกบอกว่าไม่มีอะไร เมื่อนั้นยังมีอะไรอยู่ แต่เมื่อคนทางธรรมบอกว่าไม่มีอะไร เมื่อนั้นย่อมหมายถึงว่าไม่มีอะไรจริงๆถาม เรียนอาจารย์ หนูได้ตัวรู้คือรู้สึกตัว แต่ยังมีโกรธ แปลว่ายังไม่เข้มแข็ง หรือรักษาไว้ไม่ได้ ต้องเพิ่มเวลาหรืองดการไปยุ่งกับเรื่องภายนอก ใช่ไหมคะ ตอบ เพราะรู้สึกตัวยังไม่แข็งแรง ในวงเล็บกำลังสติยังไม่มากพอ เพิ่มความรู้สึกตัวให้มาก ไม่ต้องงดการไปยุ่งกับเรื่องภายนอก แต่งดส่งจิตออกนอก ให้มาอยู่กับความรู้สึกตัวแทน ถ้าทำได้จะเห็นตัวโกรธดับไป ทำอะไรจิตเราไม่ได้เลยมีศิษย์คนหนึ่งได้มีโอกาสฟังธรรมเฉพาะหน้า ขณะส่งกระแสจิตตามธรรมที่แสดงให้ฟัง ก็เกิดปิติขึ้นมา จึงบอกว่าปิติที่เกิดในครั้งนี้มีพลานิสงส์ยิ่งกว่าสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นร้อยเท่า เพราะเป็นปิติที่เกิดจากการฟังธรรมที่ถูกต้อง เป็นปิติที่จะนำไปสู่การรู้จริงเห็นแจ้งในพระนิพพานอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีใครสร้างทุกข์ให้กับใครได้ มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่สร้างทุกข์ ปรุงทุกข์ แล้วก็ยึดทุกข์ เป็นตัวเป็นตน คนที่คอยโทษคนนั้นคนนี้ว่าสร้างทุกข์ให้กับตน แสดงว่าคนนั้นยังไม่รู้จักทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และมรรคาอันนำไปสู่การดับทุกข์ ไม่ว่าจะคิดเป็นหรือคิดไม่เป็น หากยังยึดคิดอยู่ก็ทุกข์ทั้งสิ้น เพียงแต่การคิดเป็นอาจจะดูทุกข์น้อยกว่าการคิดไม่เป็นเท่านั้นเอง